สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะปากกาแบรนด์ Parker นะคะสำหรับรุ่นที่เราจะดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Parker IM Premium นะคะค่ะสำหรับ Parker IM Premium Collection นี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะคะะสำหรับรุ่นที่พูดวันนี้จะเป็นในส่วนของหมึกซึม Rollerball นะคะ เป็นทรงเปิดปอกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่าพรีเมียมของเขาคอลเลกชันนี้ก็คือทรงดีไซน์ของเขานะคะ ลวดลายจะออกมาเป็นลายเส้น คล้ายๆลายเอ่อลายหนังแบบนี้นะคะ มันจะตัดกันนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ matte brown นะคะ ก็ที่ตรงส่วนของวงแหวนก็จะมีคำว่า Parker นะคะ แหนบลักษณะของแหนบก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้นะคะ เป็นทรงหัวตัดนะคะอ่านะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสี matte black นะคะ สีดำนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี pink นะคะ สีชมพูนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ลวดลายสีสันของเขานะคะอ่านี่นะคะ มีสี matte brown matte black แล้วก็ pink นะคะโอเค เป็นทรงเปิดปอกทั้งหมดนะคะอ่าสำหรับตัวอย่างนะคะ เวลาเลเซอร์จะได้สีออกมาทองๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูนะคะ ทรงเปิดปอกนะคะ เวลาเปิดมานะคะอ่าข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หมึกซึม Rollerball หัวก็จะคล้ายๆตัวลูกลื่น แต่เวลาเขียนออกมาก็จะเป็นน้ำหมึกนะคะ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะคะ หมึกที่ใช้นะคะอ่าปกติแล้ว Parker จะแถมมาเป็นหมึกสีดำแบบนี้นะคะ Rollerball Refill นะคะ Made in France นะคะ Parker นะคะ ขนาด เอ็ม ศูนย์จุดเจ็ด นะคะอ่าสำหรับหมึกที่มาพร้อมกับตัวด้ามนะคะนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูขนาดของความยาวปากกาบ้างนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวโมเดลนี้นะคะ ความยาวของตัวด้ามนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนะคะ สิบสี่เซนติเมตรพอดีเลยนะคะสำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ ก็ไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะหนีบในกระเป๋าเสื้อได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่าแล้วก็ตัวกล่องนะคะแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมาเป็นตัวกล่องดีไซน์สีแบบนี้นะคะ เป็นกล่อง Parker นะคะ เป็นแบบสไลด์อย่างนี้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่า ก็จะ มี เป็นกล่องสไลด์ทรงแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาชมนะคะในส่วนของตัวปากกา Parker นะคะ รุ่น IM Premium หมึกซึม Rollerball นะคะ Collection ตัวนี้นะคะมีอยู่ด้วยกัน สาม สีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ